มาดูอัตลักษณ์กีฬามวยไทยครับคู่แรกเปิดหัวด้วยช่อง 24 True4U ครับผลงานของคุณสมหมายสกุลเมตตามาแล้วนะครับรับปีมังกรทองครับศึกมวยไทยพลังใหม่เปลวสีเงินยออันดามันครับวัชระ สุภาเวหานะครับเจ้าโดนัทครับ วัย 15 ปีจากจังหวัดพิษณุโลกครับ ตัดภาพไปดูคู่ต่อกรมุมน้ำเงินครับ แดนพิชิตเฟี๊ยตปทุมนะครับสิทธิศักดิ์ครับ เม้งสุดนะครับเจ้าเวียครับ ครับเริ่มจะจิ้มขวาโอ้ยบวกกันแล้วครับ วงในล็อกมารูดมา แดนพิชิตเริ่มจะเด้งครับโหนตีเอาครับ แม่ใจดีใจบุญนี่ไม่ได้ครับบนเวทีต้องแจกคืนครับ รับอะไรมาต้องจ่ายคืนครับคุณเบกกี้
แม่นอกกับไหนครับโอ้นอกครับแม่ตอนนี้ไอ้เจ้าโดนัท ขนมมีรูหรือเปลวสีเงินครับโอ้เตะขวานี่สวย ถ้าหยุดเมื่อไหร่เสร็จเมื่อนั้นนะครับ แดนพิชิตวงในเตะซ้ายนำเข้าไปก่อน แม่จังหวะเต้นครับโต้ขวาไปทีหนึ่งล็อกรัดใน จังหวะกระชากของเปลวสีเงินขึ้นเข่าขวาครับแม่เกมเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับครับ
เอาละครับเข้มข้นครับ ชงแบบไม่ต้องชิมเลยครับอร่อยทุกแข้งมันทุกหยด ออกไม่ออกออกไม่ออก อย่ายึกยักอย่ายึกยักต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดครับเปลวสีเงินยัดขวาเข้าไปป้ายหน้ากากบาทครับแดนพิชิตพยายามจะงัดศอก ทีต่อทีครับนอกกับในนะครับ ดูว่าใครจะไวกว่ากันคุณเบกกี้
โอ้ยเนี่ยครับแม่จังหวะโต้ในแดนพิชิตนี่โหมเกมบุกแล้วครับล็อกในเข้ามากระชากเอากระชากตีเข้าขวาแม่ขึ้นมาทีกองเชียร์ตีเข้าขวาอีกทีกระชากมาอีกทีรัดในล็อกกระชากเร่งมาเร่งมา หมดยกซะก่อน
สนามเยาวชนครับไปกันต่อครับยก4ครับ ครับลุยในแล้วนอกนี่โดนแข้งครับในแล้วแดนพิชิต นักสู้จากเมืองลุงครับดินแดนหนังมโนราโดนบิด แม่เกือบเสียทรงไปนิดนึงครับ ครับหมองูจะตายเพราะงูหรือเปล่าคุณเบกกี้
ว่าดูจังหวะวงนอกกันครับ วงนอกแดนพิชิตบุกเข้าไปแม่แดนพิชิตนี่ไม่เคยมาต่อยที่ราชดำเนินนะครับผลงานในปีที่ผ่านมานี่ต่อยแต่ที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศครับ
ครับ
ดูครับว่าสถิติตรงนี้นะครับกับการเปิดนัดแรกประเดิมปีใหม่เลยเอาปีมังกรทอง
จะแพ้ air condition หรือเปล่าเอาละครับ อากาศในเมืองกรุงเป็นยังไงพัทลุงเป็นยังไงพิษณุโลกเป็นยังไงครับ รายงานตัวด่วนครับแฟนๆ True4U หมายเลข 24 เปลี่ยนเข้าไปเสียบไม่เสียบเข้าไป ครับจังหวะจะเข้าทางตรงแล้วครับยก 4 แล้วถือว่าเป็นไฮไลท์เลยคุณเมื่อกี้ห่างไม่ได้ครับห่างไม่ได้โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วตอกย้ำซ้ำสองครับดาบสองโดนสองแข้งอ้าวนอกโดนในได้ไหมแดนพิชิตคุณเบกกี้
แม่นอกดอนในได้โอ้โหเข้าไปจับตี แต่ว่าวงนอกนะครับหมัดขวาวิธีครับเปลวสีเงิน แม่ต้องดิ้นหน่อยนะครับต้องดิ้นหน่อยแม่เปลวสีเงินต้องดิ้นโอ้โหโดนเข้าไปมุดคาเชือกครับ
ต้องมาแล้วครับแทงโก้สามชาลุมบ้า หรือจังหวะอะไรต้องใส่แล้วแดนพิชิต โอ้โหได้นอกได้ในครับเปลวสีเงินขนมมิรูโดนัทเก่าครับชื่อเดิม ครับเหลือบดูนาฬิกานิดหนึ่งครับแดนพิชิต จะจู่โจมยังไงโดนแข้งอีกแล้ว เสียบซ้ายขาไว้กระชากแม่หัวไม่ทิ่มครับ แค่หัวเข้ามาเมาขวาได้ครับเพลงเข่าโอ้โหหน้าผู้บรรยายนี่เสียงเชียร์สนุกครับบรรดาพี่ๆนักต่อสู้ครับ
มาบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาเอาเปลวสีเงินโอ้โหทีมงานยอนน้ำมันแล้วพึดชะพึดพึดชะพึดแม่เร่งหน่อยครับในช่วงท้ายเกมยกที่สี่เร่งเข้าไปครับเร่งเข้าไป แดนพิชิตเตะขวาโอ้โหแข้งขวาเสียบเข่าซ้ายทีนึงแม่ไล่เข้ามาทางตรงทางตรง
อ๋อด้านล่างหลังมุมแดงนั้นแหลมสิงห์ครับมาเชียร์ครับ ครับชูกำปั้นแล้ว ต่อยไม่ต่อยโดนไม่โดนอีกสักช็อตไหมหมดยกที่4นี่ครับนัดประวัติศาสตร์ครับรับปีมังกรทอง6-7โอ้ยครึ่งแข้งครึ่งศอกครับโดนเข้าไปครับ แม่ แดนพิชิต เข้าหลวมไม่ได้ครับหมัดมวย เอาละครับ คู่ต่อสู้ได้มากกว่ากันครับ เดินขยับโยก แม่ต่างคนดูเหมือนจะมา
โอ้ยโอ้ขวาตรงแม่กำลังโอ้โห
จิ้มขวาลูกนี้ครับโอ้โห
มาเขาเรียกว่าหมัด หมัดหมัด
โอ
หมัดพระเจ้าโอ้โห
้ แม่ตีกันเชียงเลยครับเปลวสีเงิน
มา
ศูนย์สวนตูมเดียวครับโอ้โห
โอ้โห ทางด้านของเปลวสีเงินนะครับ ต่อยหมัดขวาเปี้ยงล่วงลงไปนะครับเดี๋ยวดูการตัดสินของกรรมการราชดำเนินนะครับกรรมการชัยยุทธคำนเรศ หยิบไปที่ใบสุดท้ายนะครับ ที่จิรศิลป์ ชูมือให้ฝ่ายแดงครับ เปลวสีเงินยอน้ำมันเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับมาขึ้นทะเบียนแจ้งเกิดเป็นผลสำเร็จนะครับ นี่คุณสมหมายสกุลมาตานะครับ
นี่คุณโดงบางทรายใช่ไหม
พร้อมด้วยคุณโหน่งบางทรายครับ
ครับก็จะส่งนักมวยไปชกเป็นคู่ที่3นะครับ